แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่อง
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานด้วยนะครับเพราะว่า มี FC นะครับถามมาว่านะครับแล้วจะรู้ได้ยังไงครับว่าพื้นได้ระดับ10 เซนนะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับจะรู้ได้ยังไงว่าระดับ10 เซนนะครับส่วนอันนี้นะครับตอบเหมือนกันไปเลยนะครับ นี่พี่นุ้ย ถ้าเริ่มต้นยังไม่มีคานเป็นแนวให้วัดละครับจะต้องทำยังไงให้หลุมเท่ากันนะครับก็ต้องถ่ายระดับแหละนะครับนี่เห็นให้ชัดนะ ตอบ2คอมเมนต์เลยก็แล้วกันเพราะว่าต้องถ่ายระดับทั้งคู่แหละนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ สูงไม่เท่ากันนะครับสูงเขาเรียกว่าต่างระดับเลยนะพี่นุ้ย เริ่มแรกถ้าไม่มีคานแบบนั้นนะครับไม่มีคาน คนไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะครับอันนี้แค่แซงแงจะบอกไว้เลยเราปักเสาไว้ต้นหนึ่งพี่ดงขอที่ขีดหน่อย ปักเสาไว้เส้นหนึ่งนะครับเอาระดับมาจากไหน
ปักเสาต้นนึงไม่ใช่เส้นนึง
ปักเสาต้นหนึ่งนะครับแหมพูดผิดไม่ได้นะครับก็อันนี้นะครับเอาระดับมาจากไหน ระดับมาจากเรานี่แหละขีดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าการวัดระดับนะถ้าเราไปถ่ายระดับน้ำเอาตรงต่ำตรงนี้ทำไงพี่นุ้ย
ไม่รู้
ไม่รู้อ้าวโอเค
<laughs>
นะครับในเมื่อพี่นุ้ยไม่รู้ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายระดับตรงนี้นะครับมันจะลำบาก นึกออกไหม
ลำบากไง
เอ้าก็เนี่ยต้องไปไล่น้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่ถ้าเราขีดตรงนี้
อ๋อ
เราถ่ายง่ายเลยไหม
อ๋อ
โอเค
เหมือนเราตีออฟเมตร
นี่นะครับก็เราจะวัดตรงนี้เนี่ยเราขีดเลย ขีดเลยนะครับขีดเลยเราจะเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ทีนี้นะครับก็ ถึงขั้นตอนการถ่ายระดับนะครับระดับน้ำสายยางนะครับอย่ามีคนเหยียบนะครับนี่พี่นุ้ยเห็นลูกน้ำไหม มันต้องอยู่เท่ากันนะ
ลูกน้ำมันต้องว่ายไหม
แหมพี่นุ้ย ลูกน้ำอันนี้ลูกน้ำสายยางถ่ายระดับนะครับมันไม่ใช่ลูกน้ำที่เป็นตักกะเดียนะครับนี่แบบนี้สายยางนะครับลูกน้ำจะต้องเท่ากันบางคน FC หรือท่านผู้ชมเนี่ยไม่เข้าใจว่าวิธีการถ่ายระดับยังไง
บางคนเขาไม่เข้าใจนะลูกน้ำมันคืออะไร
ลูกน้ำก็คือ
ระดับน้ำนั่นแหละ
บางทีถ้าเป็นอากาศอยู่ข้างในเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ต้องไล่อากาศออกให้หมด
ไม่ว่าอากาศขี้ตะกอนต้องไล่ออกให้หมด
ใช่นะครับขี้ข้างๆกันแหละนะครับ
<laughs>
พี่ดง คราวนี้นะครับเราจะทำการ ถ่ายระดับแล้วกันระดับเราจะใช้จากตัวนี้
เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์
ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ขีดที่เหล็กก็ได้ที่ปูนก็ได้ นะครับอ่ะนี่นะครับก็พี่นุ้ยมาดูการไล่ระดับน้ำเห็นไหมเห็นให้ชัดนะเอาให้ชัดนะ เอาให้ชัดนะพี่โด่งอยู่เฉยๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่
นะครับ นี่นะครับถ้าระดับน้ำมันยังสูงอยู่นะครับตัวเนี้ยเราก็เลื่อนสายยางลงมานะครับเลื่อนสายยางลงมานะครับเลื่อนลงมานะครับอันนี้พอดีแล้วนะครับ ไปดูที่พี่โด่งพี่นุ้ยไปดูที่พี่โด่งเลย
ไหนพอดีแล้ว
พอดีแล้วนะครับเห็นยัง
เดี๋ยว
นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับพี่นุ้ยไปดูที่พี่โด่งนะครับ
โอ้เห็นชัดเจ๋วแหวว
ไปดูที่พี่โด่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าได้ระดับแล้วอยู่ตรงไหนนะครับได้ระดับน้ำได้ระดับแล้วนะครับลูกน้ำจะไม่วิ่งจะอยู่เฉยพี่โด่งคิด
อยู่เฉยอยู่เฉย ขีดแล้วขีดแล้ว
หรือยัง ขีดแล้วครับขีดแล้วนะครับก็คือนะครับแน่บางคนไม่เข้าใจนะครับอ่ะพี่โด่งขอต้นโน้น
ขีดแล้ว
ไปนะครับจะมีกี่ต้นก็ช่างมี10ต้น20ต้นนะครับเราก็ต้องเอาอันเนี้ยเป็นเกณฑ์นะครับ
อ้าวแล้วถ้าอย่างมัน สายมันไม่พอทำไง
สายยางไม่พอ
ใช่
ไม่เห็นยากเลยซื้อใหม่นะครับซื้อให้มันถูกแล้วกันนะครับ นี่อ่ะพี่นุ้ยดูการไล่ ดูให้เข้าใจไปเลยนะครับการไล่นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับพี่โดงต่ำหน่อย นะครับ สายยางฝั่งโน้นต่ำหน่อยครับ นี่นะครับเราก็ไล่นะครับ ยังไม่อยู่นิ่งอีกอยู่เฉยๆนะครับเราก็เลื่อนนะครับเลื่อนเอาให้ได้ขีดจนได้นะครับ นี่แค่นี้ ยัง อ้าวขีดพี่โดง นี่นะครับได้ระดับนี้พี่นุ้ยไปดูพี่โดงขีด นะครับขีดวิธีการขีดตรงไหนขีดยังไง นะครับ ขีดตรงลูกน้ำนะครับตรงลูกน้ำที่ไม่ขยับแล้วนะครับ อ่ะ ขออีกฝั่งหนึ่งพี่โด่งเอาริมนี้ริม เอาเสาอ่ะเอาเสาอ่ะ ก็นี่นะครับไปอยู่ที่ใหม่นะครับก็ต้องทำการไล่ใหม่นะครับไล่ใหม่นะครับ เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์เลยอ่ะพี่โด่งคิด นี่พี่นุ้ยไปดูตรงที่พี่โด่งขีดนะครับ
โอ้โหตรงฝั่งพี่โด่งคือมันสูงไงมันก็เลยขีดต่ำ
ใช่มันสูงมากนะครับเพราะว่าทางนี้มันต่ำนะครับ อ่ะ เป็นไง
อยู่ต่ำแค่นิดเดียวเอง
อยู่ต่ำพี่โด่งขอตรงนี้หน่อยตรงกลางหน่อย ถ่ายตรงกลางหน่อย นะครับ เราก็ไล่เหมือนเดิมนะครับไล่เหมือนเดิม นะครับแบบนี้ เราก็ไล่นะครับ อ้าวขีด นี่นะครับพี่โด่งทำการขีดแล้วนะครับจะเห็นว่าตรงโน้นน่ะ ต่ำเลยนะครับเพราะว่า ทรายสูงอยู่แล้วอ่ะมาเช็คนะครับวิธีการเช็คว่ามันได้ระดับไหมพี่โด่งไปไล่ตรงโน้นมานะครับว่าได้ไหมนะครับอ่ะพี่นุ้ยมาดูตรงนี้นะครับเราจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ
พี่โด่งกำลังไล่
ให้ฝั่งโน้นให้ได้เส้น นะครับฝั่งโน้นให้ได้เส้น
อ่ะได้เสร็จแล้วฝั่งนี้
ได้เล่นแล้ว
พี่นุ้ยมาดู นี่นะครับวิธีการสอบระดับจะเป็นอย่างนี้เห็นใช่ไหม
เห็น
นี่นะครับมันก็จะต้องตรงทั้งไปและมานะครับก็
เนี่ยที่พี่นุ้ยงงคือถ้ามันไปตรงนู้นอะถ้าสายยางไม่พอ
ไม่พอเราก็ปักหลักอีกไง
อย่างหลักตัวนั้นเราวัดไปแล้วใช่ไหม
อย่างถ้าไม่ถึงอันโน้นเราก็ไปปักหลักเพิ่มแล้วก็ต่อไป เอาอันเนี้ยไปไล่จากตรงโน้นไป
อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมเพราะว่าเราถ่ายอันนี้ไปโน่นแล้ว
ใช่
เราก็กระเถิบไปไม่ใช่ว่าที่เป็นไล่แล้วก็วัดระดับ
ก็นั่นไงพี่นุ้ยก็เลยถามอย่างนี้ไง
สายยาง อ๋อแบบนั้นโอเคนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับคนดูอ่ะพี่โดง ตีต่างว่าเป็นเชือกเอ็นนะครับเพราะว่านะครับ
ทำไมถึงไม่เอาเอ็นบอกเขาดิ
ก็มองไม่เห็นไง
ใช่กล้องมันจะมองไม่เห็นมันเส้นเล็ก
มองไม่เห็นนะครับก็วิธีการนะครับอันนี้เราจะปรับพื้นนะครับนี่พี่นุ้ยดูนะครับเรามัดตรงที่เราขีดนะครับผม ตรงระดับแหละนะครับ มัดตรงที่เราขีดนะครับก็คือระดับนะครับที่พี่โด่งกำลังตอกนั่นก็คือระดับเหมือนกันนะครับอ่ะพี่โด่ง นะครับมัดให้ดูหน่อยนะครับ ตลับเมตรมาป่ะ
ไม่เอามาครับ
อ่ะไปมัดเอาตลับเมตรหน่อยพี่หนู
ถึงไหมน่ะ ถึงอยู่ถึงอยู่
นี่นะครับที่ทำให้ดูนะครับ
โอ้โหระดับสูงขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะเขาจะถ่ายริม แล้วก็ค่อยมาเดินกลางนะครับแต่อันนี้แค่แง่ทำให้ดูเลยว่าวิธีการมัดเลยก็นี่นะครับอันนี้คือ เส้นระดับนะครับเส้นคูแหละเส้นระดับนะครับเพราะว่านะครับถ้าเราอยากจะปรับให้พื้นที่เสมอกันนะครับก็จะต้องมาวัดแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ พี่น้อยมาดู นะครับ
โอ
ตรง้นี้นะครับ
ย
ตรงนี้อยู่ที่
46
46นะครับ
46
ตรงนี้นะครับ อยู่ที่80เซนนะครับ แล้วมาดูตรงนี้พี่นุ้ย ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่
32
32 เซนนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับเราจะทำการปรับระดับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องเอาทรายมาใส่ให้มันได้เท่าไหร่พี่นุ้ย
32
ใช่ 32
ให้มันเหลือ32
ถ้าเอาทรายมาใส่ก็คือ32นะครับ แต่ถ้านะครับ ถ้าเราเอาระดับกลางเพื่อที่จะไม่ทำการใส่ทรายเข้ามาอีกเยอะแยะนะครับ เราเอาระดับกลางเราก็คือต้องเอาระดับตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ
46
อยู่ที่46แล้วกันนะครับ
แล้วตรงนู้นทำไงขุดลง
46ตรงนู้นก็ถากออกมานะครับ ให้มันได้
อ๋อ
46นะครับ46ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเอาลงไปนะครับ46 46ก็จะอยู่นี่นะครับ ให้เชือกเอ็นนะครับให้เหมือนกับเอาดินลงไปอีกประมาณ7เซนนะครับ8เซนนะครับแบบนี้นะครับ ก็ถากเอาทรายมาทางนี้ เพราะว่าทางเนี้ยมันต่ำนะครับ46ทางนี้
80
46นี่นะครับ จะต้องเอาทรายใส่เข้ามาถึงขนาดนี้นะครับ
โอ้โห ไหน
นี่ดู46นะ
นี่46
ทรายต้องมาอยู่ตรงนี้
อันนี้ <laughs>
ใส่เยอะนะ
เยอะเยอะ
แต่อันเนี้ยนะครับก็คือเราจะรู้เลยว่าตรงไหนที่มันสูงมันต่ำนะครับวิธีการเช็คระดับหรือว่าถ่ายหัวพี่หนูโอ้
ห้าวยังเลย
เขากำลังถ่ายงานนะครับ
ดีด
โดนอะไรดีดเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับแค่แซงแงก็บอกเลยว่าเป็นเกร็ดความรู้แหละนะครับสำหรับการถ่ายระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมนะครับ เราก็ดึงเชือกผ่านหลุมเหมือนกัน แล้วก็มาวัดแบบนี้อ่ะอย่างเราจะเอา80เซนนะครับ ก็ไม่ต้องขุดไปลึกเลย80เซนนะครับ ให้แทงระดับจากตรงนี้นะครับ ให้มันได้80เซนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ80เซนนะครับสำหรับหลุมนะ ถ้าเราจะเอาจากลงจากเส้นเนี้ยไปเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ ยังเหมือนกับที่ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นต้องขุด เพราะว่า
สูงกว่า
มันสูงตรงนี้มันต่ำนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราใช้ระดับกลางก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเฉลี่ยกันออกไป จะได้ไม่ต้องขนทรายเยอะนะ ก็ยังทำอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละ แค่แซงแงเอามาฝาก เห็นว่าดีมีประโยชน์ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ